กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนแหมวันนี้คือมาแบบนี้วะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากพี่น้องคือเก่าเพิ่มเติมคือวันนี้นะคะวันนี้วันที่สองธันวาคมแต่ลาวพัฒนาไม่ได้ออกเด้องด เพราะว่าเป็นวันชาติออกอีกทีก็วันที่ สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะปรบมือต้อนรับความเฮงความปัง เกือบลืมคอนเซปต์เกือบลืมคอนเซปต์พี่น้อง วันนี้พี่เป้นะมีเลขลาวซึ่งงวดที่ผ่านมา ตุยเออกระสร้างหัวมันนะคะชีวิตเรามีงวดหน้าเสมอมีวันนี้พรุ่งพรุ่งนี้เสมอชีวิตมันต้องเดินหน้าเออมีความหวังหวังมากหวังน้อยหรืออาจจะเป็นหวยพลิกชีวิต เขาเจ้าตัดเล็กอยู่ข้างบ้าน วันนี้พี่เป้มีแนวทางลาวพัฒนาน้อยน้อยน้อยชุด น้อยชุดสูตรใหม่เออขอให้พี่น้องเฮงขอให้พี่น้องปังขอให้พี่น้องแบบ หังมีสุขุสุคนนะคะพี่น้องจ๋าเป็นจังใด พร้อมหรือยังใครที่ผิดหวัง ทั้งลาวทั้งไทยทั้งอะไรต่ออะไรมามา เดือนนี้เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นเดือนแห่งความเฮงความปังนะจ๊ะทุกคน อัน หายใจหายใจเข่าเลิกๆไว้ <laughs> หายใจเข่าเลิกๆไว้หวยพลิกชีวิตเออหวยพลิกชีวิตลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยพลิกชีวิตทางไหนพี่เป้จะคือมาเว้าแท้ว่าหวยพลิกชีวิต พลิกชีวิตจากอันที่แบบว่าเรามีเงินอันน้อยนิด เป็นแบบว่าเบิดเลย <laughs> เขามันบ่ถือ แต่เป็นหนีตืม <laughs> งวดซ้นงวดเออ หวยพลิกชีวิตจากมีเงินอันน้อยนิดกลายเป็นแบบ เบิดเลยบัดนี้ก็สร้างชีวิตของเฮาพร้อมเดินหน้าเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา วันพุธที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพุธแห่งชาติวันพุธนี่คือสีเขียวแม่นบ่เออและมันภายที่ซื้อในอัน เอกชน ก็ต้องการที่แบบว่าสีเขียวเขียวใช่ไหมล่ะเออสีเขียวสีเขียวคือสีดีสีวันพุธ ว้าวมีแต่ว่าวบ่บอกเลขจะคือบุละคนว่าอดใจเอาด้วยจักน้อยอันนี้นะ สี่ชุดนะคะทุกคนค่ะลาวพัฒนาประจำวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้าหน้าที่ อันนาชิจับหน่วยบานขึ้นมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะเปิดกระจกบ่แม่นจกไหมจกหน่วยบานขึ้นมา โคลุกกโคลุกก ลาวพัฒนานะคะ ของพี่เป้ขอให้ได้ขอให้โดนจากที่แบบเจ้าว่าวหยังว่าวมั่วว่าวตัวว่าวลำลี่ลำไล่ไปละอ่ะเนี่ยนะคะแปดหกแปดเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ด สี่ชุดแค่นี้แหละเออถ้า ถ้าแบบว่าสูตรนี้มาก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนแปดหกแปดเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ด หมื่นคูณหมื่น ที่ เขียนไปเลยหมื่นคูณหมื่น คุณลองคนถามว่า เจ้ามั่นใจบ่พี่เป้โอ้ยท่านมั่นใจซื้อเองแล้วบ่มาแพ้บ่มาอัน กระจายความเสี่ยงซื้อก็ซื้ออยู่ดอกห้าบาทสิบบาทเออ จะมั่นใจซ้ำใดเพิ่นว่า ตอนก่อนตอนก่อนนั่นนะเลขสิออกข้อยก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แต่พอเลขออกแล้วข้อยก็นอนห่มผ้า <laughs> ซุมื้อนี่มันก็กินยากแต่พี่น้อง ไทยก็ยาก ลาวก็ยาก ก็สร้างชีวิตเท่าที่แบบว่ามีงวดหน้ามีความหวังการซื้อหวย การซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเราไม่ได้ติดการพนันแต่มันคือความหวังแห่งอนาคต แม่นดูบอกว่า <laughs> พี่เป้นั่นรัฐบาลไทยเลยพี่เป้ซื้อเก้าหนึ่งมันก็ออกหกหนึ่งไปแต่ซ้ำอันนั้นนั่งสิว่าสิว่าสิว่าเออนับตั้งแต่นาทีนี้ไปคือแบบว่า ไม่มีสาระอะไรใดๆทั้งสิ้น เมื่อวันที่สิบห้านะสิว่าพื้นไหนฟังว่าวันที่สิบห้านะมันหนาวแห้งเนาะมันนี่นะพี่เป้นะบ้านพี่เป้นะอยู่ติดถนนใหญ่ พี่เป้ล่ะไปดังไฟ ไปก่อไฟนะบ้านพี่เป้เอิ้นดังไฟไปก่อไฟผิงอยู่หน้าบ้าน มันก็สิเป็นแบบ เป็นคลองๆเนาะเพราะว่าพี่เป้ถางหญ้านะเป้ก็เลยสุมไฟ ผิงไฟแล้วมันนี่ มีพ่อใหญ่พ่อใหญ่อันนึงแล้วเป็นแล้วเป็นคนจร แล้วเป็นคนจรแล้วก็หนาวแล้วย่างมาแล้วเราว่า อันน่ะอีลาของพ่อใหญ่ผิงน้ำในเด้อเราว่าสิแหละ พี่เป้ก็เลยว่าจ้า มาแต่ไส นางไปเรื่อยๆเราว่าบ่มีจุดหมาย ก็จะบ่หนาวติหนาวหั่นแหละเราว่าเมื่อคืนนี่ก็ จะอยู่จังไดตัวสิแหละเพิ่นก็เลยว่า อยู่ในเถียงนี่เนี่ยล่ะก็สิย่างไปเรื่อยๆมันหนาวพี่เป้ก็เลย เอาเสื้อแขนยาวให้เราแล้วก็เอาข้าวให้เรากิน เราก็ผิงไฟจักหน่อยแล้วแล้วเราว่า ซื้อเลขอันนะศูนย์เก้าหนึ่งเด้อล่ะเด้อเราว่าจักห้าบาทสิบบาทเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเราว่า มันหักออกหกหนึ่งหนึ่งหกนะอู้บ่ได้แม่นผีบ้านะแค่แกแบบเหมือนคนไร้บ้านอืมไม่ใช่ไม่ใช่คนสติไม่ดีแกสติดีแค่แกเป็นคนไร้บ้านประมาณเนี้ยมันก็จะแบบว่าประมาณนี้แหละแถวบ้านพี่เบ้ถ้า อยู่ธาตุพนมเนาะบ้านพี่เป้อยู่ธาตุพนม เพราะว่าเดือนหน้า เขาเอิ้นว่างานเดือนสามงานงานพระธาตุพนม ถ้าใกล้งานธาตุพนมปุ๊บ ทุกทุกปีที่พี่เป้สังเกตน่ะสิมีคนจรหลาย หลายแล้วก็สิมีผีบ้าหลายจักบ้าจริงบ้าปลอมบ่จัก แต่หากสิหลายหลายผิดปกติของ ของทั้งปี เออ ของทั้งปีเนาะ จักว่าอย่างละ ก็เลยแบบเสียดาย ปู่แล้วน่ะสิบอก ศูนย์หกหนึ่งแบบนี้เนาะ ผู้ลางคนก็ว่า เจ้าคือบุ ปีนหัวปีนหางเจ้าคือบอกกลับหัวกลับหาง คือบอกพลิกขึ้นเลขเก้ากับเลขเก้ากับเลขหกน่ะมันเลขเดียวกันโอ้ยก็ก็บ่ได้ขึ้นประปานนั่น คนบอกอย่างใดเขาก็ซื้อจังสั้น <laughs> บอกจังไดเขาก็ซื้อจังสั้นบ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงบ่บอกหนึ่งข่อยก็ซื้อหนึ่งบอกสองข่อยก็ซื้อสองข่อยบ่มาซื้อหนึ่งซื้อสองพลิกหน้าพลิกหลังโอ้ย คือว่าเซียนหวยอยู่เลย ขึ้นบ่ออกขึ้นบ่ออกข่อยก็เอามันตรงๆจังสั้นแหละซื้อคักอืม แปดหรือยังยังบ่แปดอยู่พี่น้องจ๋า คือหงแถวะ <laughs> คือหงแถวะอืมก็สร้างมันดอกเนาะไปเลยเด้อวันพุธที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคอยเฮงคอยปังคอยได้คอยดวงคอย รวยรวยรวยกันทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย